มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับชาวกะเหรี่ยงนะคะ ตำรวจเนี่ยเข้าไปจับกะเหรี่ยงได้ 6 คน มีพฤติกรรมไปหลอกชาวกะเหรี่ยงด้วยกันเองเนี่ยให้มาทำบัตรประชาชนค่ะ เป็นบัตรประชาชนชาวกะเหรี่ยง แล้วก็บอกว่าค่าทำบัตรเนี่ย 5,000 จะมีสิทธิพิเศษเดินทางได้ 200 กว่าประเทศนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ค่ะ เรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะคะ คือที่พื้นที่สวนผึ้งเนี่ยเขาบอกว่าเจอกะเหรี่ยงมารวมตัวกันเป็นพันคนเลย ถามว่ามาทำอะไรกันเขาบอกว่ามีพระกะเหรี่ยงรูปหนึ่ง บอกว่าให้มารวบรวมรายชื่อกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเพื่อทำบัตรประชาชนให้
นะคะไปดูอีกหนึ่งกรณีค่ะจับชาวเมียนมาได้4คนนะคะพฤติกรรมก็คือหลอกทำบัตรประจำตัวให้กับชาวกะเหรี่ยงนะคะแล้วชาวกะเหรี่ยงเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะใช้บัตรนี้เนี่ยเอาไปใช้ในการสมัครงานให้นายจ้างรู้สึกว่าอ๋อฉันมีบัตรถูกต้องนะคะล่าสุดตำรวจก็สามารถจับกุมตัวได้นะคะคน
200 กว่าประเทศนะคะ พอโดนตำรวจจับได้ทั้ง 6 คนนี้สารภาพแปลกๆ บอกว่ามีพระอาจารย์คนหนึ่งสั่งให้ทำ ถ้าไม่ทำจะมีอันเป็นไปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของชายชาวกะเหรี่ยง 6 คนค่ะ ถูกตำรวจภูธรสวนผึ้ง แล้วก็ในอำเภอสวนผึ้งที่ราชบุรีคุมตัวไปสอบสวนเลย แล้วก็ไปยึดบัตรลักษณะคล้ายๆกับเป็นบัตรประจำตัวประชาชนกับหนังสือเดินทางนำไปตรวจสอบกันอย่างละเอียดอยู่นะคะ ตอนนี้เนื่องจากว่า ทั้ง 6 เนี่ยมีพฤติกรรมไปชวนชาวกะเหรี่ยงด้วยกัน แต่ชวนกันเป็นนับพันๆคนเลยนะคะ ให้มาลงชื่อ แล้วก็อ้างว่าสามารถทำบัตรประชาชนชาวกะเหรี่ยง แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าปกติ แต่ว่าจะต้องจ่ายค่าทำบัตรคนละ 5,000 บาทนะ เก็บเข้าไปสิพันคน 5,000 บาท โอ้ก็เยอะนะ
ครับ
ชาวกะเหรี่ยงไปลงชื่อกันแล้วนี่ 2,000 กว่าคนนะคุณผู้ชม
อ่า
โอ้โหไปปากต่อปากปากต่อปากกันไปแบบนี้นะคะ คือ 6 คนนี้1ใน 6 ชาวกะเหรี่ยงที่ถูกควบคุมตัวนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้ เขาได้รับมอบหมายจากพระชาวกะเหรี่ยงรูปหนึ่งให้มารวบรวมรายชื่อชาวกะเหรี่ยง เพื่อจัดทำบัตรประชาชนให้ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเหมือนบัตรประชาชนของคนไทยทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็บอกว่าจะสามารถเดินทางได้เกือบ 200 ประเทศ ถ้ามีบัตรนี้โดยไม่ผิดกฎหมายนะ ทีนี้มันแปลกๆไงเรื่องราวมันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นในอำเภอสวนผึ้งก็เลยแจ้งเตือนเลยค่ะมันแปลกแล้วก็อยากจะให้ชาวกะเหรี่ยงระมัดระวังอย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยเป็นการหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ
ครับ
ฟังเสียงในอำเภอสวนผึ้งเขาชี้แจงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ขอแจ้งเตือนนะครับว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลที่มีการหลอกลวงนะครับ ทางตำรวจก็ได้กำลังดำเนินการที่จะเอาผิดในส่วนของ พวกที่มาทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องกะเหรี่ยงว่าการทำบัตรกะเหรี่ยงแล้วสามารถไปได้190ประเทศ แล้วก็ออกนอกเขตจังหวัดต่างๆเนี่ยไปได้ทั่วประเทศโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยไม่มีนะครับ เป็นการหลอกลวงและก็ต้มตุ๋นกัน
เบื้องต้นนะคะตำรวจเขาคุมตัวทั้งหมด 6 คนเนี่ยไว้สอบสวนแล้วล่ะ และเดี๋ยวจะประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วยว่าเข้ามาในบ้านเราได้ยังไง เพราะว่าตอนสืบสวนนี่ก็งงๆนะ ทั้งหมดนี่ก็คือยังคงให้การวกวนอยู่ อ้างแต่ว่าได้รับการสั่งสอนได้รับการปลูกฝังมาจากพระอาจารย์จะต้องทำตาม ถ้าหากขัดขืนอาจจะตายได้ทำนองนี้ เดี๋ยวรอการสืบสวนถึงลงรายละเอียดลึกๆอีกทีนึงค่ะว่าอะไรอย่าง
ประชาชนให้ แล้วจะมีอภิสิทธิ์มากกว่าปกติด้วย
อืม
ค่าทำเนี่ย 5,000 บาท มีคนมาลงชื่อ 2,000 กว่าคนแล้วนะคะ แถมอภิสิทธิ์ที่จะได้คือสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลก
โอ้โฮ
เดินทางไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะคะ โดยไม่มี ปัญหาเลย ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มด้วย ซึ่งเรื่องนี้นายอำเภอสวนผึ้งนะคะ ก็ชี้แจงว่ามันน่าจะเป็นความไม่ชอบมาพากลและค่ะ อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงด้วย ว่าถ้าทำบัตรประชาชนกะเหรี่ยงแล้วเนี่ย ลงทะเบียนครั้งแรก 50 บาท รับบัตรแล้วจ่าย 5,000 บาท จะเดินทางไปได้ทั่วโลก มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็เลยแจ้งเตือนว่าข้อมูลเนี่ยเป็นการหลอกลวง ตอนนี้กำลังดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่หลอกลวงประชาชนในพื้นที่อำเภอสวนผึ้ง ว่าอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ส่วนกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเนี่ยก็เดี๋ยวประสานตม.ให้มาดำเนินในส่วนของข้อกฎหมายที่จะดำเนินการได้ต่อไปนะคะ
กุมตัวได้นะคะคนที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่ใกล้ๆกันแถวนั้นนะที่สมุทรสาครนะคะโดยความคืบหน้าล่าสุดค่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะก็ได้ร่วมกับตำรวจสน.แสมดำค่ะร่วมกันจับกุมชาวเมียนมา4คนมีนายโมซอ นางสาวอาเยเง นายโซอ่องเนียง แล้วก็นายซอทานนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับการร้องเรียนจากประชาชนบอกว่ามีชาวเมียนมาเนี่ยมาเช่าห้องพักค่ะเพื่อลักลอบทำบัตรประจำตัวปลอมให้กับชาวกะเหรี่ยงทำให้มีผู้เสียหายนะคะเป็นชาวกะเหรี่ยงหลงเชื่อเนี่ยจำนวนมากทีเดียวตำรวจจึงนำกำลังไปตรวจค้นนะคะห้องพักในซอยสแกงามย่านบางขุนเทียนนะคะพร้อมกับจับกุมตัวผู้ต้องหา 4 คนยึดของกลางมาได้มีทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นโมเด็มเราเตอร์บัตรประจำตัวบุคคลปลอมนะคะโทรศัพท์สมุดบัญชีธนาคารวิทยุสื่อสารกุญแจมือโอ้โหครบครันนะอยู่ภายในห้องพักนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนเขารู้ว่ามาก่อเหตุแบบนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพนะคะบอกว่า
ค่ะ
เช่าห้องพักมาเพื่อหลอกทำบัตรประจำตัวให้กับชาวกะเหรี่ยงนะคะเขาคิดราคาคนละ 5,600 บาทค่ะ 5,600 บาทเนี่ยเป็นค่าซองบัตรแขวนคอ100นะคะแล้วก็มีค่าทำบัตรอีก 5,500 บาทแล้วก็ยังแอบอ้างบอกว่าบัตรนี้เนี่ยเป็นเหมือนหนังสือเดินทางเพื่อแอบอ้างกับเจ้าหน้าที่และสามารถใช้หลอกนายจ้างเพื่อให้เข้ารับทำงานได้อีกด้วยนะคะทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันมีและใช้เครื่องวิทยุโทรคมนาคมนะโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยมีพฤติกรรมน่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะนายจ้างที่รับ
อืม
แรงงานต่างด้าวเข้าทำงานเนี่ยตรวจสอบดูดีๆก่อนนะคะว่าเขามีบัตรเขาถูกหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะมันมีขบวนการแบบนี้อยู่นะคะ 5,600 บาทนะได้ไปเลยฟรีๆแค่ค่ากระดาษกับปรินเตอร์อะไรไม่เท่าไหร่เอง
ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่ามันเป็นการปลอมไงปลอมชื่อคนอื่นด้วยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถือว่าแพงนะ
ถือว่าแพงใช่ไหม
5,600 บาทนะคะ แล้วคิดดูแล้วกันเป็น
ค่ะ
แรงงานชาวเมียนมาเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ยังมากระทำความผิดกฎหมายไทยอีกต่างหาก
โอ้ทำสัก10-20 คนนี่ก็ได้ไปไม่น้อยแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนี่ต้องมีการผลักดันให้กลับไปในประเทศของเขาไม่ให้อยู่ในประเทศไทยของเราต่อแล้วเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายมากกว่านี้ก็เป็นได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่